มาจ้า มาพบกับแมวเหมียวนะจ้าเนโกะเลยจ้า หมุนรอบแรกเข้าไปจะเข้าสปริงไหมเอ่ย โอ้โห ได้ฟรี10หมุนนะจ๊ะ อ้าว ต่อไปเลยจ้า จะปังหรือจะพังนะจ๊ะ มาดูกันเลยจ้า คูณ4ก็มาจ้า โอ้โห 5หมุนสุดท้ายนะจ๊ะ โอ้โห คูณ8แล้วจ้า 2หมุนสุดท้าย โอ้โห สุดปัง หมุนรอบสุดท้ายนะจ๊ะ อะไรกันเนี่ย โอ้โห ได้รางวัลอีก12หมุน รางวัลก้อนโตของเรานะจ๊ะ จะได้กี่บาทเอ่ย โอ้โห 840 อ้าวหมุนต่อจ้า จะปังหรือจะพังนะจ๊ะ 9หมุนสุดท้าย มาอีกแล้วรางวัลก้อนโตของเรานะคะ 324 บาทนะจ๊ะ เอาหมุนอีก 6หมุนสุดท้าย 4หมุนสุดท้าย โอ้โห คูณ20ไปเลยจ้า หมุนรอบสุดท้ายนะจ๊ะ คูณ26ไปเลยจ้า โอ้โห เงินรางวัลของเราจะได้กี่บาทมาลุ้นกันเด้อ